โอเคเนาะพี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกครับ Ep สอง ย่างเลาะย่างเที่ยวเบิ่งกันต่อพี่น้อง ย้านลมมาก่อนเดี๋ยว มันจะบ่ได้ความงามได้ธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้องเรา รู้สึกว่าค่อนข้างจะลมแล้วครับ ลมกำลังเริ่มลมกำลังมา แต่ว่าแสงแดดยังได้อยู่พี่น้อง ลุยต่อลุยต่อ ลุยเบิ่งธรรมชาติพี่น้อง สาย มักเลาะมักเที่ยวตามธรรมชาติ บ่มีหม้องใดสิหยุดยั้งความ อยากรู้อยากเห็นเราเนาะพี่น้อง เสียดายลมมาไวโพดพี่น้อง เบิ่งธรรมชาติ นกน้อย นกน้อยเต้นอยู่ ค่อนข้างหลายครับสัตว์ป่า ยิ่งเป็นช่วง หน้าร้อนเข้ามาจริงๆนะ ย่างเลาะย่างค้นหาแทบจะบ่เบื่อพี่น้อง ผมก็บ่รู้ว่าผมสิเก็บภาพบรรยากาศได้หลายส่ำใดเพราะว่า รู้สึกว่าลมค่อนข้างจะมาแรงพี่น้องน้ำเริ่มกระเพื่อม ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศเก็บความงามมาฝากพี่ฝากน้องเราเนาะ สถานที่ตรงนี้ผมออกมาเรื่อยๆพี่น้องถ้าเกิดมื้อใดอากาศดีๆบ่ได้ว่าแต่อากาศดีพี่น้องแค่ ได้เวลาเล็กๆน้อยๆเราออกมาย่างเลาะย่างเล่น มันมีความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่งพี่น้องย่างเล่นกับธรรมชาติ อีกอย่างหนึ่งเรามาพ้อ อยู่ในบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องมันเป็นอิหยังที่ว่าแปลกหูแปลกตาสำหรับเรา มันได้ความสวยความงาม ได้ธรรมชาติ ที่ว่าเราบ่เคยพ้อนะพี่น้องอยู่บ้านเรามันก็ มีครับมีป่ามีดงมีห้วยหนองคลองบึงคือกัน แต่ว่ามันได้รสชาติแตกต่างกันไปครับ เรามาเห็นอยู่นี่เห็นบ้านเขาเจ้า รู้สึกว่าบ้านเขาเจ้ามันอุดมสมบูรณ์แรงนะพี่น้องบ่แม่นว่าสรรเสริญหรือว่าเยินยอเขาเจ้าเดะ มันเป็นอิหยังที่ว่าออกมาแบบ เราได้รสชาติกว่ากันพี่น้อง หรือว่าเราอาจจะเพิ่งมาพ้อหรือว่าจั่งใดผมก็บ่ บ่กล้าการันตีเพราะว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวพี่น้องความคิดส่วนตัวของผมผมว่าผมมาเห็น บ้านเมืองเพิ่น ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือลงโตแท้นะพี่น้อง ธรรมชาติ หรือว่าทรัพยากรของประเทศเพิ่น เป็นหยังคือวางแผนวางแผนออกมาได้สมบูรณ์แบบ เบิ่งคนกำลังย่างเล่นอยู่พู้นพี่น้อง ซึ่ง เขาเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับ ชีวิตจิตใจขนาดพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งประเทศนี้เขาเจ้าฮักสัตว์ เขาเจ้ามักเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์อยู่นำบ้านนะพี่น้อง แต่ว่าคน เฮามาอยู่ประเทศเขาเจ้ามันก็บ่มี เวลาเพียงพอปานนั้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าชีวิตคนเฮามาอยู่ในนี่มันต้องดิ้นรน ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว เฮาสิมา หมกมุ่มอยู่นำของมวลนี้ มันก็ค่อนข้างจะบ่มีเวลา take care พี่น้อง เพราะว่าเราได้เลี้ยงแล้วเราก็จะ take care เพิ่นเนาะ พวกสัตว์เลี้ยงก็ได้ บ่แม่นเลี้ยงถิ่มๆทุ่มๆคืออยู่บ้านเรา บ้านเราอยู่นำบ้านนอกอยู่บ้านผม คันเราว่าเราเลี้ยง หมูเลี้ยงหมาเลี้ยงไปตามธรรมชาติน่ะพี่น้องปะถิ่มไปทั่วทีป เบิ่งขอนไม้ขนาดขอนไม้ ที่มันล้มลงนำทะเลทราย นำหาดทรายนำริมทะเลก็ยังเป็นตาเบิ่งพี่น้องเบิ่งออกมาแล้วเป็นธรรมชาติ ได้ความสวยงามแตกต่างกันไป ที่จริงช่วงหน้าหิมะผมก็มาถ่ายทำอยู่เทื่อหนึ่ง ช่วงนั้นค่อนข้างจะงามพี่น้องถ้าเกิดพี่น้องผู้ใดเคยแวะเวียนเข้ามาเบิ่ง ในช่องของผมก็อาจจะเห็น ความสวยงามในช่วง หน้าที่หิมะตกลงมาเกาะกิ่งไม้ ผมเคยถ่ายทำไปเมื่อสองเดือนก่อนนี้ ค่อนข้างจะงามครับนะเป็นบรรยากาศแตกต่างกันไปกับตอนนี้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้ว หิมะก็ละลายหายไปเบิด จะเป็นธรรมชาติคนละแบบพี่น้องสถานที่หม่องเดียวกันก็จริง แต่ว่าได้ความงามได้บรรยากาศออกมาเป็นคนละรสชาติ แสงแดดค่อนข้างจะจ้าหน่อยนึงพี่น้องแต่ว่าลมก็เริ่มมาคือกัน ก็บ่รู้ว่าสิเก็บภาพบรรยากาศได้ส่ำใดพี่น้องผมจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศเก็บเอาความสวยงามมาฝากพี่ฝากน้องเฮาให้ได้มากที่สุดพี่น้อง อาจจะถ่ายทำเร็วเกินไป ก็ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องเฮา เพราะว่าต้องเร่งพี่น้องเร่งไปตาม กาลเวลา ย้าน แสงแดดมืดปะ ย้านลมมาแฮงพี่น้อง โอ้เบิ่งจุดนี้ก็ได้ ช่วงหิมะผมมาถ่ายทำ ค่อนข้างจะงามครับสถานที่ตรงนี้ เพราะว่าหิมะจะติด เกาะนำหากไม้นำมันหยดย้อยลง ได้ภาพค่อนข้างจะงามซึ่งผมก็ได้ เก็บภาพบรรยากาศตอนนั้น ได้หลายเติบพี่น้อง ก็ได้ลงไว้นำ ช่องนำนี่อยู่ โอ้ เดี๋ยวไปทะเลพี่น้อง ลมกำลังมาพี่น้อง เสียงลมซัดน้ำ คลื่นก็มากระแทกกันกับฝั่ง ปล่อยๆ ค่อนข้างจะ ได้ฟีลได้บรรยากาศขนาดพี่น้อง ได้ความสุข ธรรมชาติคือยาวิเศษอย่างหนึ่งพี่น้อง ที่พระเจ้าสร้างแล้วก็มอบให้เรา มนุษย์เราในโลกเพียงแต่ มาดูแลรักษาซอยพระเจ้าเพิ่น บ่ทำลายบ่ทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติก็ให้ความสุขสำหรับเราพี่น้อง เดี๋ยวไปฟังทางใดก็งามพี่น้อง <laughs> ยิ่งในป่าเนี่ยเป็นตาค้นคว้าเป็นตาย่างหาเลาะ ซึ่งพี่น้องก็เคยถามว่ามีเห็ดบ่ มีอยู่ครับ บางคนเขาเจ้าก็เก็บไปกินอยู่คือกัน มีเห็ดป่าเห็ดนี่คือกัน แต่ ครอบครัวผมเขามาอยู่ในนี่ บ่ค่อยกล้าบ่ค่อยกล้ากินของม่วนนี่พี่น้องเพราะว่ามันบ่คือของบ้านเราเนาะ เห็นก็อยากอยากลองชิมลองนั่นเบิ่งอยู่แต่ว่า บ่อยากเสี่ยงพี่น้องเขาเจ้าก็ว่ากินได้กินแซ่บอยู่แต่ว่าผมหั้นบ่เคย คันว่าอยากเห็ดอยากนั่นก็ไปซื้ออยู่นำโรงเห็ดเขาเจ้าที่เขาเจ้าปลูกขาย ก็แซ่บอยู่คือกันครับ เบิ่งจุดนี้ก็บ่ใช่ย่อยพี่น้อง เรามองทะลุนะพี่น้องยามนี้เรามองทะลุนำป่านำอันนั้น แต่ว่ามันก็สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้มีเศษขยะ มันบ่ได้มีอิหยังที่ว่าน่าเกลียดพี่น้องมันเบิ่งออกมาเป็นธรรมชาติ เป็นอิหยังที่ว่าลงโต ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังเป็นธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์หลายพี่น้อง ค่อนข้างจะสวยงามเลย ไปเดี๋ยวเราย่างเลาะเข้าไปทางในกันอีกพี่น้อง เบิ่งดู ย่างเข้ามาพ้อจุดนี้แฮ่งคักพี่น้อง เป็นเนินเป็นหาดขึ้นมา แห้งน้ำเลยซัด เม็ดทรายเม็ดนั่นขึ้นมาเป็นเกาะ ยิ่งมาเกาะอยู่กับกกไม้ที่มันล้มแล้วพี่น้อง ค่อนข้างจะสวยงาม ใบไม้กำลังเริ่มแตกแล้วพี่น้อง กำลังเริ่มออกสีเขียวน้อยๆ แต่ว่าก็เป็นบางไม้บางอันนั้นคือกัน กำลังเริ่มเห็นสีเขียวครับธรรมชาติกำลัง กำลังจะได้ความสดชื่นขึ้นมาอีกพี่น้อง เป็นอิหยังที่ว่าออกมาจากธรรมชาติธรรมชาติปรุงแต่งให้เรา ย่างเลาะย่างเล่นย่างเที่ยว เก็บเอาความสวยงามจากธรรมชาตินะพี่น้อง เป็นอิหยังที่ว่าลงตัว สำหรับคนที่มักย่างเลาะย่างเที่ยวตามธรรมชาติ จะได้ความสุขนะพี่น้องได้ความสุขแบบ อิ่มใจ เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมา ก็ได้มาเสพอากาศเสพธรรมชาติ ร่างกายก็มีกำลังขึ้นครับ ไปเข้าไปทางในกันพี่น้อง แห่งยางเลาะแห่งรู้สึกตื่นเต้นพี่น้อง เบิ่งยางเลาะเขาว่าพี่แห่งงามพี่น้อง ธรรมชาติ เบิ่งออกมาแล้วมีความสุขพี่น้อง เป็นความสุขทางใจของเราอีกอย่างหนึ่งเนาะ ที่บ่จำเป็นต้องไปเสียเงินเสียทองหลายพี่น้อง ธรรมชาติก็สามารถให้ความสุขสำหรับเราได้ เพราะว่าธรรมชาติ เป็นยาวิเศษอย่างหนึ่งพี่น้อง เป็นความรู้สึกส่วนตัวบ่รู้ว่าผมเว้าถูกหรือเว้าผิด <laughs> ความรู้สึกของผมเป็นแบบนั้นนะพี่น้อง รู้สึกว่าธรรมชาติ สามารถรักษาจิตใจ รักษาบำบัดจิตใจเราได้พี่น้อง สามารถรักษาโรคร้ายได้อย่างน้อยๆก็ตัดโรคซึมเศร้าเราไปได้พี่น้อง เราได้เลาะเราได้เที่ยวแบบนี้ เป็นยากำลังอย่างดีพี่น้อง โอ้ย ออกมางามขนาดพี่น้องเลยด้วยสายตาเปล่า ผมบ่รู้ว่าในวิดีโอจะเป็นแบบใดได้อพี่น้อง แต่ว่าผมก็จะพยายามหาเก็บภาพบรรยากาศให้ได้ ให้ใกล้เคียงที่สุดพี่น้อง ให้พี่น้องได้รับรสชาติได้รับความรู้สึกออกมาให้ใกล้เคียงกับที่ผมย่างเลาะย่างเล่นคือกัน ลมค่อนข้างแรงนะพี่น้อง บ่รู้ว่าเสียงจะเป็นแนวใดผมก็บ่ค่อยมั่นใจคือกัน เบิ่งคนเขาเจ้าก็เริ่มย่างเริ่มเที่ยวกันพี่น้อง เขาเจ้ามักออกเที่ยวยามนี้ เป็นอีหยังที่ว่าเราย่างออกมาเที่ยวย่างออกมาเล่นแล้วเรามีความสุขนะพี่น้อง ได้ความสุขได้บรรยากาศได้ความตื่นเต้นไปพร้อม เบิ่งขอนไม้ขอนนี้ขอนใหญ่พี่น้อง ซึ่งประเทศเขาเจ้าเขาเจ้าต้นไม้ล้มต้นไม้โค่นเขาเจ้าก็บ่ได้ทำลายเด้พี่น้อง เขาเจ้าก็เลยบ่บ่ได้มาเก็บเอา เพราะว่าเขาเจ้าปะไว้เป็นธรรมชาติ มันก็เลยเบิ่งออกมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมชาตินะพี่น้อง มันก็เลยได้ความงาม ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้อง เพราะธรรมชาติบำบัดธรรมชาติเนาะพี่น้อง ต่อไปต้นไม้เหง้าไม้พวกนี้ก็สิเน่าสิเปื่อยพี่น้อง เบิ่งเห็ดบ่หรือหยัง เป็นคล้ายๆเห็ด หรือว่าเป็นเชื้อราบ่พี่น้อง หรือว่าเป็นปะการัง ผมก็บ่แน่ใจ เบิ่งออกมาแล้วงามขนาดพี่น้อง ติดกันก็อยู่หากไม้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นทะเลน้ำจืดเนาะพี่น้อง มันบ่คือทะเลน้ำเค็ม เราจะได้ความสดชื่นได้ธรรมชาติแตกต่างจากทะเลน้ำเค็มครับ เพราะว่ากลิ่นสาบของน้ำเค็มมันบ่มี อันนี้มันจะเป็นกลิ่น กลิ่นของน้ำจืดเฮาธรรมดานะพี่น้อง มันก็เลย สดชื่น โอ้ขอนไม้แต่ละขอนงามขนาดพี่น้อง ขนาดคนก็ยังมักเนาะ สิบ่ให้พวกสัตว์ป่ามันมักแนวใดพี่น้อง เพราะว่า สถานที่ตรงนี้สัตว์ป่าค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ค่อนข้างจะหลาย ก็บ่แม่นว่าแค่ตรงนี้พี่น้อง ประเทศแคนาดาผมว่าถ้าเกิดเป็นป่าเป็นดง ค่อนข้างจะหลายพี่น้อง สัตว์ป่านะ เป็นสัตว์พวกเล็กๆน้อยๆค่อนข้างจะหลายครับ พวกกระรอกกระแต พวกนก พวก ห่านฟ้าพวกนี้ หรือว่าเพิ่นเอิ้นแคนาเดียนกูดนะ ค่อนข้างจะหลาย เพราะว่าบ้านเมืองเขาเจ้ามันยังอุดมสมบูรณ์หลายเนาะ มันก็บ่แตกต่างพี่น้อง แต่ขนาดมนุษย์เฮามาเห็น ก็ยังคิดมัก ยิ่งพวกสัตว์เพิ่นแฮ่งไปได้ทั่ว ทั่วทีปนะพี่น้อง เพิ่นอยากแล่นไปไสเพิ่นก็ไป เพิ่นอยากอยู่ไสเพิ่นก็อยู่เนาะ มันบ่คือกันกับมนุษย์เฮา มนุษย์เฮายังว่าถูกจำกัดขอบเขต หม้องอยู่ได้เขาจั่งให้อยู่ หม้องอยู่บ่ได้เขาก็บ่ให้อยู่ <laughs> ก็ยังมีความสุขนำของมวลนี้นะพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นสัตว์ป่าแล้วเพิ่นแฮ่งอยู่ได้ทั่วทีป เพิ่นอยากไปอยู่ไสหม้องดีๆหม้องงามเพิ่นก็แล่นไปอยู่เนาะพี่น้อง ของรัฐบาลบ่ได้ หรือว่ากฎหมายบ่ได้บังคับ อันนั้นก็เป็นความสุขของสัตว์โลกพี่น้อง เราเป็นแค่มนุษย์ ก็ต้องอยู่ตามกฎตามเกณฑ์ตามกรอบ ตามระบบที่เพิ่นจัดแต่งมาให้เนาะพี่น้อง คันบ่แม่นบ้านบ่แม่นนั่นก็อยู่บ่ได้ <laughs> ก็ได้อิสระเสรีไปคนละอย่างพี่น้อง สัตว์ป่าก็มีความสุขอย่างหนึ่ง แต่ว่าก็มีความทุกข์อย่างหนึ่งคือกันพี่น้อง ความทุกข์คือว่ามนุษย์รบกวนเพิ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นเป็นสัตว์ เราเป็นมนุษย์ไล่ล่าไล่ยิงหากินคือกันครับอยู่นี่ พวกที่เพิ่นกิน แต่ว่าคนเขาเจ้าแท้ๆเขาเจ้าก็บ่ค่อยรบกวนสัตว์น้อยๆครับ พวกเขาเจ้าไล่ล่าไล่ยิงอีหลีเขาเจ้าก็หาไล่ล่าไล่ยิงพวกสัตว์ใหญ่ๆ พวกกวาง พวกหมี พวกตัวมูส ตัวที่คล้ายๆงัวกระทิงนะครับ แต่ว่าเขาเจ้าไปไกลพี่น้อง ไปขึ้นภูเขาไปยิงไกลๆพุ่นน่ะ เขตที่ผมอยู่บ่มีครับ เบิ่งเดี๋ยวเห็นเห็ดพี่น้อง <laughs> เป็นเห็ดจากธรรมชาติครับ แต่ว่าเพิ่นรู้สึกว่าจะแก่แล้ว เป็นเห็ด ผมก็บ่รู้ว่าเห็ดอิหยัง แต่เห็นเขาเจ้าเก็บไปกินอยู่ครับ ก็อาจจะแซ่บอยู่คือกันเอาไปนึ่งไปนั่นเนาะ ไปแกงไปนึ่ง โอเคเนาะพี่น้อง คลิปวิดีโอนี่รู้สึกว่าจะยาวเกิน เพราะว่า เดี๋ยวผมจะได้ขอถ่ายทำเป็นคลิปต่อไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาเยี่ยม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย